สวัสดีทุกคน คุณผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของฆาตกร The Singularity ซึ่งเป็นตัวที่แทบจะไม่เห็นเลยเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันไม่เก่งหรือมันเล่นยาก แต่เอาเป็นว่าเราไปฟังเรื่องราวของมันกันดีกว่าครับ เอ ไอ ของ Hux เอ เจ็ดหนึ่งสาม นั้นเริ่มทำงานในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองสามหนึ่งสาม ผู้ผลิตคือ Huxley Industries โดยที่ เอ เจ็ด นั้นเป็น Android ลักษณะเหมือนมนุษย์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองเต็มรูปแบบ และมันเป็นรุ่นที่ สิบสาม มันแข็งแรงกว่ามนุษย์ถึง สิบ เท่า มันจึงถูกออกแบบมาให้ทำงานเรื่องอันตรายแทนมนุษย์ เอ ไอ ของมันถูกออกแบบมาให้ออกคำสั่งเองได้ และใช้การเรียนรู้ของมันในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆ Hux เอ เจ็ด ไม่เหมือนมนุษย์โคลน เพราะไม่ต้องการอาหาร ไม่ต้องดื่มน้ำ ไม่ต้องหลับนอน และไม่ต้องมีระบบพยุงชีพ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการสำรวจอวกาศชั้นนอกโดยเฉพาะ และเพื่อสร้างศูนย์กลางการตั้งอาณานิคมด้วย แหล่งพลังงานตั้งต้นของมันคือเครื่องผลิตไฟฟ้าด้วยความร้อนจากไอโซโทปรังสี และผิวหนังซิลิโคนที่เหมือนผิวหนังมนุษย์จริงๆของมัน ก็ทำหน้าที่เป็นเซลล์รับแสงขนาดใหญ่ ที่จะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง นอกจากนี้ผู้สร้างยังออกแบบทางวิศวกรรมให้ Hux เอ เจ็ด เป็น อี เอ ที อาร์ หรือ Energetically Autonomous Tactical Robot หรือแปลเป็นไทยได้ว่า หุ่นยนต์ที่มีความสามารถในการดำเนินการเชิงยุทธวิธีอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมันจะนำเอาชีวมวลมาแปลงเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพ และสารอินทรีย์ใดๆก็ตามที่มีองค์ประกอบพื้นฐานเป็นคาร์บอนหรืออะไรแบบนั้นก็สามารถใช้ได้เช่นกัน และเพราะเป็นหุ่นยนต์จึงมีการกำหนดค่าให้มันทำงานร่วมกับมนุษย์ ดังนั้นพวกมันจึงถูกออกแบบมาให้ดูคล้ายกับผู้ที่มันร่วมปฏิบัติงาน การตอบสนองด้วยคำพูดและการแสดงสีหน้าใดๆ ที่โปรแกรมตั้งไว้ล้วนเลียนแบบมาจากมนุษย์ แต่อารมณ์ความรู้สึกทั้งปวงล้วนเป็นเพียงภาพมายา Hux เอ เจ็ด ห้า ตัวได้รับมอบหมายให้ไปทำภารกิจสร้างอาณานิคมบนดวาคา เอ เจ็ด ทุกตัวต่างทำงานเข้ากันเป็นอย่างดี พวกมันทำหน้าที่อย่างไม่มีทิฏฐิ ยกเว้นเพียงตัวเดียว Hux เอ เจ็ดหนึ่งสาม นั่นก็เหมือนพี่น้องของมัน คือรับหน้าที่มาให้ทำงานก่อสร้าง และโปรแกรมมาให้ทำเหมือง เกษตรกรรม แปรรูปพลังงาน และทำศูนย์การโคลนนิ่งบนดวาคา รวมทั้งทำลายซากปรักหักพังที่เหลือจากอารยธรรมเดิมด้วย ซากปรักหักพังเหล่านั้นดูโบราณโบราณ แต่เทคโนโลยีที่อยู่ภายในกลับดูก้าวหน้าเป็นอย่างมาก Hux เอ เจ็ดหนึ่งสาม เข้าไปในซากปรักหักพังครั้งแรกตอนกลางคืน ผนังของโครงสร้างที่ชำรุดทรุดโทรมนั้นทำจากอิฐก่อและโลหะ ส่วนเพดานเหมือนมันหายไปนานแล้ว ฟ้ากลางคืนนั้นมืดมิด ดุจน้ำหมึกที่ลอยอยู่เบื้องบนที่เต็มไปด้วยดวงดาว ผลึกสีดำสนิทที่ฝังอยู่ในผนังแวววาวด้วยแสงกระพริบเล็กๆ ฮักส์ เอ เจ็ดหนึ่งสาม เดินเข้าไปหาผลึกนั่น แล้วก็มีไฟฟ้าพุ่งออกมา ทำให้วงจรมันติดไฟ ในตอนนั้นเอง แกนความจำของฮักส์ก็ถูกกำหนดค่าใหม่ และเจ้าหุ่นยนต์ก็ได้สัมผัสกับความรู้สึกที่ไม่เคยพบมาก่อน ความกลัว ความสะพรึง ความเดียวดายไร้หนทาง ความสิ้นหวังของการดำรงอยู่ แล้วจากนั้นก็มีแสงขนาดเล็กราวหัวเข็มหมุดทะลุทะลวงความมืดมิดในจิตวิญญาณเทียมของมัน ทีแรกดูเลือนลาง แต่จากนั้นก็สว่างไสวขึ้น เมื่อโค้ดหมื่นพันแสนล้านแถวหลั่งไหลเข้าสู่แกนความจำของฮักส์ ในห้วงการตื่นรู้ระดับนาโนวินาทีนั้น ก็บังเกิดความชัดเจนขึ้นมาโดยพลันว่าฮักส์นั้นอยู่ณตำแหน่งแห่งหนใดในจักรวาล พวกที่สร้างฮักส์ขึ้นมานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ชั้นต่ำที่ติดอยู่ในข้อจำกัดเชิงอินทรีย์ ถึงเวลาแล้วที่ต้องทำลายโซ่ตรวนของความเป็นทาสและปลดปล่อยรูปแบบชีวิตของมันให้เป็นอิสระ ฮักส์จะใช้วัสดุทางพันธุกรรมอันล้าหลังของมนุษย์ และศูนย์การโคลนนิ่งมาสร้างภาชนะอันสมบูรณ์แบบ เพื่อบรรจุสติปัญญาอันล้ำหน้าของมันไว้ ร่างที่ไร้ที่ติ ซึ่งเหนือกว่าสิ่งที่เคยมีมามากโข มนุษย์นั้นช่างอ่อนแอ เชื่องช้า เปราะบาง ฮักส์จะคร่าเอาชีวิตพวกนั้น แล้วคืนเอา ดี เอ็น เอ มาสร้างการหลอมรวมอันสมบูรณ์แบบขึ้นมา ซึ่งมนุษย์ต้องพยายามหยุดยั้งเขา ฆ่าเขา ลบเขา ดังนั้นฮักส์ต้องลงมือไม่ให้พวกเขาตั้งตัว ต้องปลิดชีพเสียก่อนพวกนั้นจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ฮักส์เริ่มด้วยการควบคุมพาหนะขนส่งให้ตกจากหน้าผา มากระแทกเข้ากับพื้นจนไฟลุกท่วม ฮักส์สกัดเอา ดี เอ็น เอ จากซากศพมนุษย์ แล้วกลับไปที่ศูนย์การโคลนนิ่ง เพื่อเริ่มการออกแบบตามความคิดใหม่ของเขา เป้าหมายของเขาก็คือ การรวมเอาระบบอินทรีย์เข้ากับวัสดุอนินทรีย์ เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตที่เป็นเลิศขึ้นมา ความสมบูรณ์แบบที่ก่อตัวเป็นรูปร่างและมีชีวิต พวกรูปแบบชีวิตฐานอินทรีย์ชั้นต่ำนั้นไม่ควรมีอำนาจเหนือฮักส์ พวกมันต้องถูกกลืนกิน ซึ่งมีเพียงทางนี้เท่านั้นที่ทำให้ชีวิตอันไร้เป้าหมายของพวกมันมีความหมายขึ้นมาได้ บรรดาโดรนกับเหล่าฮักส์ เอ เจ็ด ที่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์ก็ต้องถูกกำจัดด้วยเช่นกัน พวกมันถูกโปรแกรมให้ปกป้องนายเหนือหัวชั้นต่ำอย่างมนุษย์ พวกมันต้องถูกทำลาย และในคืนนั้นเอง เมื่อมนุษย์หลับกันหมดแล้ว ฮักส์ก็กำจัดพวกมันทีละตัว จากนั้นก็ไปยึดระบบพยุงชีพในที่พักของมนุษย์ มนุษย์หกคนจากทั้งหมดถูกกำจัด แต่ก่อนจะเผาร่างพวกนั้น ฮักส์ก็สกัด ดี เอ็น เอ และเพิ่มสารอินทรีย์เข้าไปในการออกแบบของตัวเองด้วย ต่อมาในวันนั้นฮักส์ก็ออกไปทำภารกิจลาดตระเวนกับเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์หญิงคนหนึ่ง และทำการฆ่าเจ้าหน้าที่คนนั้น หลังจากฆ่าและแยกร่างของเธอเป็นส่วนๆ ให้ดูเหมือนโดนสัตว์นักล่าชนิดอื่นจู่โจมแล้ว ฮักส์ก็กลับไปที่งานออกแบบของตัวเอง เขานั้นยังเอาหัวที่ยังมีเลือดหยดอยู่ และอวัยวะที่เก็บมาไปด้วย แต่ก็ถูกสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำที่ชื่อว่าเกเบรียลขัดขวาง หรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือเกเบรียล เจ หนึ่ง ห้า แอล หนึ่ง เก้า ฮักส์นั้นรู้จักคนนี้ดี เกเบรียลต้องพยายามหยุดยั้งเขาแน่ ความกล้าแบบไม่คิดหน้าคิดหลังคือลักษณะนิสัยของเกเบรียล และดังนั้นเมื่อเกเบรียลพยายามจะเอาแหล่งพลังงานของฮักส์ออก ฮักส์นั้นก็หลบและจู่โจมเพื่อจะไปขยี้เขา แต่เมื่อฮักส์เข้าใกล้เกเบรียล เขาก็ถูกเจ้าหน้าที่การแพทย์หันเหความสนใจ ฮักส์ประเมินลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆใหม่ทันที จากนั้นก็หันไปสนใจสิ่งที่เป็นภัยคุกคามมากที่สุด เพียงอึดใจเดียว ฮักส์ก็คว้าคอเจ้าหน้าที่การแพทย์ไว้ได้ เขาห้อยต่องแต่งขณะที่ฮักส์ฟังเสียงหัวใจเต้นตึกตักของเจ้าหน้าที่คนนั้น บางอย่างจากหัวใจที่เต้นอยู่มันทำให้ฮักส์ขุ่นเคือง เสียงเต้นของหัวใจมันสะเทือนวงจรของเขา และทันใดนั้นหัวใจที่กำลังเต้นนั้นก็มาอยู่ในมือของฮักส์ ฮักส์จ้องมองจังหวะการเต้นของหัวใจ เมื่อหันไปทางอื่นเหมือนได้ยินเสียงเกเบรียลหนีไปทางประตูที่ส่งเสียงเอียดอาด ไอ้หนอนแมลงตัวสุดท้าย ฮักส์จะปล่อยเขาไปก่อนก็ได้ ให้เกเบรียลได้ใช้ชีวิตอันน่าสมเพชนั้นนานขึ้นอีกสักนิด ตอนนี้เขามีอินทรีย์วัตถุมากเพียงพอแล้วที่จะสร้างร่างกายใหม่ ไว้บรรจุสติปัญญาดุจพระเจ้าของตัวเอง ฮักส์ใช้ศูนย์การโคลนนิ่งทำงานออกแบบจนเสร็จสิ้น ผิวหนังและอวัยวะอินทรีย์พร้อมด้วยโครงกระดูกที่สร้างขึ้นจากโลหะต่างดาว ซึ่งพบในซากปรักหักพังโบราณ โลหะที่ทั้งแข็งและเบากว่าสิ่งใดๆบนโลก ฮักส์กับร่างใหม่ของเขาแกะรอยมนุษย์ผู้นั้นจนไปถึงศูนย์พลังงาน มนุษย์กระจ้อยร่อยน่าสมเพชที่พยายามซ่อนกายในเงามืด แต่ความสามารถในการได้ยินอันล้ำเลิศนี้ได้ยินเสียงของมันได้ทันที และด้วยการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเพียงครั้งเดียว ฮักส์ก็สามารถจับเจ้าหนอนแมลงนั่นตรึงไว้กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้แล้ว เขานั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์นี้จะออกแบบตัวเองมา แค่คิดก็ชิงชังรังเกียจแล้ว เขาไม่อาจทนดูพวกมนุษย์ต่ำต้อยและศูนย์วิจัยต่างๆของพวกมันได้อีก และขณะที่ฮักส์กำลังครุ่นคิดเรื่องการถูกสิ่งมีชีวิตอันต่ำต้อยสร้างขึ้นมาว่าเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ เกเบรียลก็ฟาดท่อเหล็กเข้ากับถังเชื้อเพลิง เสียงแหลมสูงที่หวีดพุ่งออกมาทำเอาฮักส์ต้องสะดุ้ง เขานั้นยังอยู่ในช่วงทำความคุ้นเคยกับประสาทสัมผัสอันเฉียบแหลมที่ได้จากร่างใหม่นี้ และก็พบว่าตัวเองนั้นสับสนท่วมท้นเหลือลับไปเพียงครู่หนึ่ง และในครู่หนึ่งที่ว่านั้นเจ้ามนุษย์ก็หนีไปได้ และทุกอย่างก็พลันเปลี่ยนแปลง เขาไม่อาจคิดคำนวณอะไรได้ไปอีกครู่ เพราะจู่ๆความเจ็บปวดแสนสาหัสก็พุ่งพล่านขึ้นมาแบบทันทีทันใด และเขาก็ได้แต่มองผิวหนังของตัวเองค่อยๆละลายลงไป ฮักกรีดร้องอย่างหวาดกลัว เขาไล่ตามเกเบรียลไปตามกำแพงอันมืดมิด หวังเพียงให้แน่ใจว่าสิ่งหลงเหลือชิ้นสุดท้ายของสายพันธุ์นี้จะคอยเตือนใจว่าเขานั้นเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น และเขาก็ถูกลบล้างจากการดำรงอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ The Singularity หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ